อืม
ค่ะ
นกมานั่น เผิ้งก็มาอยู่นี่
นั่น เข้าแล้ว
มานี่นกสิมาตีว่า 7 9 7 9 7 9 7 7 9
<laughs>
หลุดเจ็ดกัน
ตั้งมื้อวานนี่เด้ มื้อนี้จักมันสิออกบ่ออก
นกบอกมื้อวานนี่บ่แม่
แม่น
ค่ะ
แมวไปไสคือบ่มา ค่ะ หามีเจ็ดก็พากันซื้อเอาเด้อว่าซั่น
เมื่อวานนี่นั่นนะ
จ้า
โอ้ ค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ คันวิ่งเจ็ดนี่ก็เข้าเลยแม่นบ่แม่
จักแล้ว บ่ฮู้จักจ้า สวัสดีค่ะ
คุณแม่อายุเท่าใดนะคะ คือยังสวยงามอยู่
โอ้ย ได้ 71 ปีละ
ค่ะ
โอ้ย
ได้ยินแต่ยังเกาะ
ได้ยินข่าว
79 79
นกอยู่นี่แหม
นกบอกบ่ครับ
ถ้าก่อนนี่มันก็บอกอัน 94 94 94 94 49 รถไปออกอีหลี
ค่ะแม่
บอกอีหลีบ่ครับ
แม่
ครับ
อันนี้
งวดนี้ค่ะเนี่ยเข้า 30 นะจ๊ะเนาะ
แม่น แม่น
ได้ยินข่าวว่าน้องแมวบอกว่าให้เจ๊ตังมาหาคุณแม่ ว่าเลขของคุณแม่เข้า
จ้า แต่ว่าเข้าอยู่ มันหังจักสิเข้าบ่เข้าบาด
อันคุณแม่ คำว่าเลขเข้านี่ได้เลขมาจากไสค่ะ
อันบ่มี มาจากมือจ้ะ มีแต่อยู่มือจ้ะ
อ๋อ
กับอันได้ยินเสียงนกนี่ล่ะจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่ อันคำว่าได้ยินเสียงนกนี่ นกเคยฮ้อง อันก่อนหน้านี้เคยฮ้องบ่จ้า
ฮ้องจ้ะ ฮ้อง
อ๋อ เคยฮ้องแล้วเคยบอก เคยถืกบ่ค่ะ
จ้ะ
เคยถืกพร้อม
อันบ่ได้ซื้อแหม เพิ่นปู่บ่ให้ซื้อ
ครับ อ๋อ ปู่เพิ่นบ่ให้ซื้อ แต่ให้บอกได้
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ก็มาดีแหละคุณแม่
มือเราจะขั้นก่อน
คุณแม่นี่คือซื้อบ่ได้ แต่ว่าคันเพิ่นฮ้องบอกก็คือบอกคนอื่นได้สิบ่ค่ะ
จ้ะ จังซั่นล่ะ
อันคือนกฮ้องบอกแล้วก็อีหยังก็เลขขึ้นอยู่ในมือบ่ค่ะ คุณแม่คะ
จ้ะ บอกกูนี่ล่ะ
งวดนี้เพิ่นบอกตัวใดนกนะครับ
<laughs> เจ็ด อัน 97 มื้อวานนี่
โอ้ บอก
จักมันสิออกงวดน้อยหรืองวดใหญ่
ครับ
อ๋อ บอกนกฮ้องบอกแล้ว 97
มันบอกหลายเทื่อบ่ครับแม่
บอกแม่ บอกเพิ่น บ่เห็นลูกเห็นหลานบอก
ครับ 97 97 เพิ่นว่าบ่ครับ
97 97 97 97 79 เพิ่นก็ว่า
ครับ ครับ
นั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อเด้หั่นนี่
ครับ
คือแม่นี่ซื้อบ่ได้
ยืดเพิ่นบอกก็คืออย่าดืนเพิ่นจังซี่
อ๋อ
แม่ขออนุญาตถามเด้อค่ะ คำว่าเพิ่นนี่คืออันคุณแม่นับถือหยังเนาะค่ะ
จ้ะ โอ้ย เพิ่นสิมาเป็นปี เป็นปีน่ะแหม ตั้งเทื่อปีพญานาคเพิ่นก็มา ตั้งเทื่ออันนี้ปู่นี่บ่หนีจักเทื่อมา
เพิ่นมาเทียมแม่บ่คะ
2 ปี 3 ปี
โอ้ เพิ่นมาเทียม
จ้ะ
โอ้
บาดนี้อันเจ็ดนี่เพิ่นให้ปู่เฒ่าธาตุ ปู่เฒ่าขี้หอมนั่นแหม
ค่ะแม่
ครับ
เพิ่นอันผู้เพิ่นมาตั้งผู้อันไปตั้งธาตุภูปอนี่ อันเพิ่นมาชวนปู่ภูปอไป
ค่ะแม่
ปู่ภูปอเพิ่นไปบ่ทัน
ค่ะแม่
เพิ่นเอ้ยเด็บไปสร้างปู่ภูอันธาตุพนม อันนี้เพิ่นเลยลงมาหาเห็นกัน
ลงมาหาแม่
หาพุ้นอะ
หาปู่
เพิ่นมายามกันเลยเห็น
โอ้
แต่ตะกี้เห็นอยู่ เพิ่นก็มีอันผู้ลง เพิ่นก็เลยบ่ได้ลง
อ๋อ แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ลงมาหาเฮา บัดนี้เพิ่นมาอันเทียมเฮา
จ้ะ
แม่ก็เลยฮู้
จ้ะ
โอ้ ค่ะ
จ้ะ
อันปีนี้เพิ่นมาเทียม อันเทียมจักเทื่อแล้วแม่ เพิ่นมาบอกโชคจักเทื่อแล้วค่ะ
เพิ่นก็บอกให้นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นเที่ยวบอกนี่ค่ะ
อ๋อ คือเพิ่นสิออกอยู่ในมือของคุณแม่ โอ้ พี่น้อง งวดที่แล้วเข้าตัวใดคุณแม่คะ
โอ้ย ตะกี้
30
น้องแอว
อ้อย อันเห็น 30
ก่อนไปนั่นก็เป็น 68 618 ใช่ไหม
ครับ
โอ้ย งวดนั้นสามตัวเลยติ
จ้ะ
โอ้
แล้วแต่ผู้สิเห็นได้จ้ะ
แล้วแต่สิเห็นเอา จังสิแหม
อยู่ในมือของแม่นี่แม่นบ่ครับ
จ้า 618 บอกเขาเจ้าก็ซื้อเอาเด้ เขาเจ้าก็บ่ซื้อ
ครับ
ผัวรถก็มาตำ ก็ได้เช่าอยู่ดอกนี่ล่ะ
ครับ
ลูกกับผัวก็หนีนี่จาก ไปทำการทำงานเฮ็ดเวียก
ครับ
แต่ว่าเจ้าของน่ะ 618 618 อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ มื้อเลขสิออกนะ
จ้ะ
เพิ่นจะเห็น
โอ้
ครับ งวดนี้แม่เห็น
แต่ก็บ่สามารถซื้อได้
จ้ะ
ต้องให้คนอื่นซื้อ
แม่น
แม่ค่ะ แสดงว่ามื้อนี้นะคะ แอดมินเจตังคนผู้ไทย พี่น้องผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แอดก็ถือว่ามาขอโชคกับคุณแม่คุณแม่บ่ต้องซื้อ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชม ก็แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณา 5 บาท 10 บาท
จ้ะ
เนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
ครับ
เอาแบ่งปันโชคให้แฟนคลับหน่อยเด้อแม่ แบ่งปันแฟนไอ้ตัวเลขให้แฟนคลับแหน่
ปู่บ่ให้ซื้อเนาะครับเนาะ
จ้า ก็อยากให้เบิดทุกคน ไปไสก็บอกลูกบอกหลานนี่ ครับ จังสิก็ไปบอกขึ้น
ปู่เพิ่นก็บ่แพง
แล้วแต่เพิ่นสิเอา แม่ก็บ่แพงเนาะครับเนาะ นี่ผู้นี่
ครับ
เพิ่นเห็น 520 หรือหาหยัง
520 สามตัว ฮานอยจ้ะ เลขฮานอย
เพิ่นก็บ่เอา
ก็บ่ได้ซื้อ
เพิ่นลืมซื้อ
เห็นแล้วลืมซื้อ เข้าสามตัว
กล้องแม่งแก้งอยู่ อันนี้นี่
ค่ะแม่
จ้า มีแต่อยากให้ บ่แม่นอย่างอันนั้น
ค่ะ คุณแม่ใจดีเนาะครับเนาะ
เก็บ ค่ะ
แม่
คุณแม่ใจดี ใจดี
ให้ถืกแน่ พาแม่ไปนครพนมแน่ เพิ่นอยากไป
ว่าจะได้ก็แม่ เอาเว้าก็ดู ฝากผ่าน FC ก็ดู คันถืกบ่ถืกเว้าสู่ FC ฟังก็ดู
คันอันนั้นอ้อ มันสั่น
แม่เว้า
ครับ
อัน
นี่แม่ดีใจหลายบ่มื้อนี้
นี่อัน
ดีใจคือสิได้บอกโชคลาภแฟนคลับ
คันถืกนั่นแหละ อยากอันไปนครพนม
ไปหาอันนั้นบ่ครับ
อยากไปนคร อยากไปนครพนม
ครับ
อยากไปบ้านปู่
ครับ
ไปบ้านปู่บ่จ้าแม่
ไปบ้านปู่ อยากไปบ้านปู่
ครับ ก็บอกลูกหลานสามตัวตรงๆ เด้อ
ปู่บอกค่ะ
ไปนะจ้า ที่พาไป
ปู่บอกบ่ได้ ถ้าบอกก็บอกจังซั่นนะ ให้เบิ่งเอา
จ้า
ให้เบิ่ง
ปู่ เจ้า ปู่สถานหัวใจ
ครับ
เอาให้กูอันนั้นสักก่อน ปู่ แล้วโตดหนูแกอยากอายเพิ่น เออ
บ่อายละแม่ อันก็อยากให้แฟนคลับ อัน
เพิ่น คันอันเพิ่นว่าถ้าถืกนั่น ให้พาปู่ไปนครพนมเด้อ ขึ้นฮอด
สาธุครับ
ขึ้นฮอดแม่นแล้ว เพิ่นขึ้นฮอดเนาะ
เพิ่นได้ สท. สองคนเพิ่นก็พาไป
ครับ
อันเพิ่นได้ สท. สองคน หมายความว่าเพิ่นมาขอบ่แม่ คือจังได
จ้า เพิ่นมาขอ
เพิ่นมา อัน เพิ่นมาย่อมาเอ็ดขันขอขันนั่นบ่ ขออัน
พาเพิ่นไปภูปอ ไปภูปอ อัน เพิ่นสิไปถ่าอยู่พุ้น
ครับ
เพิ่นสิไปถ่าร่างอยู่อันภู เพิ่นว่าร่างบ่สมบูรณ์แบบปานใด
ครับ
เออ สิไปยกขึ้น
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ให้ไปนะ เพิ่นสถานอันเพิ่นอยากเมือ
ครับ
เออ เพิ่นอยากไป
สาธุปู่ ให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อ ลูกหลานสิพาไปดอกนครพนม ไปพระธาตุบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ
พระธาตุพนมเหรอคุณแม่
ครับ
จ้ะ
พี่น้องคะ พี่น้องอาจจะฟังแบบบ่ชัดกระดอนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็สิตื่นเต้นเนาะ ปู่เพิ่นสิดีใจบ่
แม่นเพิ่นค่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นดีใจว่าหมู่เฮามา
ค่ะ สิโปรดภัยลูกหลานเนาะแม่เนาะ
นี่เพิ่น แต่ที่นี่เฮาก็สิเบิ่งเอาเองเด้อจ้ะ อยู่มือ
เบิ่งเอง
อันเบิ่งใส่น้องแมว ให้น้องแมวพาเบิ่งแหน่ค่ะ
เพิ่นมาเขียนให้ดอกบ่แม่
เพิ่นสิเบิ่งไม้มือจ้ะ มือ ถ้าขึ้นก็ขึ้น
แม่ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
จ้ะ
เอาขอให้แบ่งปันลูกหลานเด้อ สิพาไปนครพนม
เพิ่นแบลงให้แมวจังบ่เมื่อย
นี่เพิ่นมาตะกกตะเกา
นี่ตะกกตะเกานี่เพิ่นสิเป็นคือเศียรพญานาคเห็นบ่
นี่ตะ 50 อยู่นี่
เป็นบ่ เป็นคือเลข
ตะออก
หัวขึ้นไปบ่
39 93 นี่นะแม่
จ้า เบิ่งดีๆเด้อจ้ะ
ซอยเบิ่งเลยน้องแมว
แต่แม่ก็เห็นเป็นคือเลข 3เด้อจ้ะเห็นบ่
เลข 3เป็นบ่
นี่จ้ะนิ้วเพิ่น
ว่าเห็นจะไดก่อนน้องแมวค่ะ
เห็นเลข 5ก็เลข 3
เลข 5กับเลข 3
เห็นบ่จ้ะ53เห็นบ่แดงจึงครึ่งอยู่นี่
ป้าเดี๋ยวน้องแมวเด้อคือชัดแท้ค่ะ
จ้ะ
เออคืออยู่ค่ะน้องแมวค่ะ
นั่นล่ะจ้ะ
ป้าดน้องแมวคือเหลียวเห็นคือเห็นชัดแท้
ก็ขอเพิ่นแม่จ้ะคนที่ก็ขอเพิ่นก็ให้เปิดตาแม่ให้เฮาเห็น
สาธุ
อ๋อ
กับปู่เพิ่นให้เห็นเหรอแม่จ้ะเฮามาขอเพิ่นได้นี่
ค่ะน้องแมวเห็น53นะคะท่านผู้ชมแอดเจต่างเห็นคือน้องแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทางบางคนก็สิเห็นเป็นคือ 3ได้จ้ะ33คือกันได้
ว่า33กับ53บ่ครับ
โอ้ชัดเนาะแมวเนาะ
จ้ะ53บ่จ้ะ
แม่
เห็นบ่
53 ตัวเลขเคยขึ้นก็ขึ้นอยู่นี่
นี่จ้ะ เราบานนี้อยู่นี่เป็นผิดเจตังเห็นเลข 7บ่จ้ะ
แม่นค่ะ
เห็นเลข 7บ่จ้ะนี่
แม่นค่ะ
ฟ้าก็บอกว่า
จ้ะ537ก็ได้จ้ะ
5 3
อัน นี้จะเป็นเลข 7เนาะค่ะเนาะ
จ้ะแต่ว่าอยู่นี่เลข53 533นั่นชัดจ้ะ
เดี๋ยว
จากฟังจากปูนนะครับ ปูบอกบ่ได้บ่ครับ
เพิ่น
เพิ่นให้เบิ่งเองจ้ะ
อ๋อให้เบิ่งเองสิบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อเพิ่นบอกตรงๆบ่ได้
บอกตรงๆบ่ได้เนาะครับเนาะให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแต่ว่าน้องแมวเห็นเป็น 3
53
537 537
ที่แมวเคยถึงแมวก็เบิ่งจากนี่บ่แม่เบิ่งจากมือเพิ่น
จ้าก็เบิ่งเบิ่งอยู่มือเพิ่น
โอ้เด็กหาชัดเจนด้วยนี่เอ้าแต่ว่าผมเห็น1หาด้วยเนี่ยนิ้วนี่เห็น 1หาด้วยเนี่ย
นั่นล่ะแล้วแต่ไผสิเบิ่งเห็นจ้ะ
ครับ
เบิ่ง
เพราะว่าแอดมินก็เห็น
ครับ
แอดมินลองเบิ่งโตแท้
ปูบอกบ่ได้เนาะครับเนาะ
เห็นตัวแท้
อ๋อ
เห็น53
สาธุ
ลองเบิ่งตอนอยู่นอกกล่องเบิ่งจ้ะว่ามันจะชัดขนาดใด
เห็นชัดค่ะ
เห็นบ่
เห็นชัดอยู่ในกล่องก็เห็นชัดค่ะพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้คือเห็นชัดเลยเด้เป็น53นี่
จ้ะ
53นะครับเนาะ
53จ้ะน่ะเห็นบ่จ้ะเอียงมาจังซี่ยังเห็นชัด
เนาะ
ปูเพิ่นให้เนาะรูปจังได๋ก็บ่ออกเห็นบ่
อันเพิ่นเคยใหายจากงวดแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยให้ตลอด
เอาบ่
จ้าให้จังซั่น
ให้จังแม่นนี่จังสิ
บาทที่นี่
เอามาเบิ่งฝ่ามือบาดนี้พี่น้อง
เจ๊ตังเบิ่งดีๆเด้อเอียงหา
ลูกตัวเอ็กก็ขึ้นไปทางกับลังเถือ
ต้องให้ผู้เพิ่นเคยมาลูบอย่าคือน้องแมวนะคะสามตัวกับเขามาแล้ว คุณแม่ก็เห็นก็ได้สามตัวนะคะ แต่ว่าพี่น้องที่เขามาเบิ่งก็ให้ซอยกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เห็นบ่จ้ะ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดซองแล้วเห็นเป็นตัวใดนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
3ยังน้องแมว
นี่จ้ะเบิ่งดีๆเด้อจ้ะเบิ่งทางนี่ก็คือเลข 3เบิ่งทางนี่ก็คือเลข 5
แสดงว่าเห็นตัวเดียวกันเนี่ย35เนาะครับ
จ้ะเห็นเลข 5บ่จ้ะกงโกะเลข 5
อืม
นี่เลข 5เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ถ้าเบิ่งทางนี่
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นบอกบ่ได้เด้อครับเด้อ
พี่น้องเห็น
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภ ปู่เพิ่นอยากไปพระธาตุพนม ไปหาไผก่อครับ ไปหาหมู่สิบ่ครับ แม่
ตะกี้เพิ่นอยู่พู้น ปู่เฒ่าขี้หอม
ครับ
เพิ่นดีเบิด
แมวเห็นอยู่
ทั้งไทยทั้งลาวนับถือเพิ่น
เห็นบ่
แม่นๆ เห็นอยู่ เออ หม่องนี้แม่นบ่
เพิ่นชื่อหยังก่อครับ
นี่บ่
ปู่เฒ่าขี้หอม
เห็นนั่นล่ะจ้ะ เลข 5
ครับ ปู่เฒ่าขี้หอม
นั่นล่ะ แฮงลูบแฮงเห็นจ้ะ มือเรา
แต่ว่าน้องแมวเพิ่นเห็นเลข 35 เด้อครับเด้อ อยู่ลายมือของคุณแม่นะครับ
แอดมินก็เห็นคือเพิ่น โอ้ หม่องนี้แฮง
แต่ว่าผมเห็น 15 อยู่นิ้วก้อยเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะเลข 3 ชัด
จดไว้เด้อครับ
นั่นล่ะที่แมวว่านั่น 35 นี่คือ 3 นี่คือ 5 แล้วก็เป็น 2 ก็ได้ เป็น 5 ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเห็น 35 มากกว่า เห็นบ่จ้ะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
เลข 3 กับเลข 8 ก็คือกันเลย
โอ้ มันปู่
อาจจะเป็น
สิได้ไป
85 หรือว่า 35 บ่คะ
ปู่ดีใจ
ปู่ดีใจได้ เพิ่นอยากไป
ครับ
ทางเพื่อออกแล้ว
ครับ
ตัวเลขนี่ขึ้นมือตลอดบ่เธอ
แม่นจ้ะ ขึ้นมือตลอด ต้องมาเบิ่งเอง
แสดงว่าแต่ละงวดคันน้องแมวอยากเสี่ยงโชคฮานอยกับรัฐบาล แมวสิมาขอเบิ่งนำคุณแม่เลยติ
แม่นจ้ะ ฮานอย แม่ส่วนมากจะฮานอยกับ
แมวถึงฮานอยดี
ครับ
อัน
อันนี้ขอรัฐบาลไทย
อยู่มือก็หล่นลงจากต้นไม้พุ้นมาให้กระตัวเดียว
บ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ไกลๆ นะ เห็นบ่
แม่น เห็นอยู่ เนาะ
นี่จ้ะ ซูมเข้าไปก็ได้
เห็นอยู่
โอ้ เป็นปู่ขี้หอมเนาะแม่เนาะ
พี่ว่าคันไก่มันแตกโพดแม่ว่าจังซี่มันเห็นนะ เห็นอยู่นี่
นี่จ้ะ นี่เห็นบ่
เห็นอยู่ แม่น แม่น
นี่ 3 3 5
ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคลาภเด้อ สิพาปู่
ให้สามตัวเด้ ปู่ให้เห็นสามตัว
คันถืกสามตัวก็
น้องแมวเห็นสามตัวเลขตัวใด
เดี๋ยวเด้อจ้า เบิ่งก่อน
เอาน้องแมวเบิ่งสามตัว แม่คันถืกสามตัวจังไปนครพนมเนาะค่ะเนาะ
จ้า บ่ว่ากัน
โอ้ย บ่ยากดอก เดี๋ยวลูกสิพาไปเอง คันเลขเข้าสามตัวเนาะแมวเนาะ ไปนำกันเนาะแมวเนาะ
จ้า
ตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ไว้นำกันเด้อครับ เด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ปู่เพิ่นก็อยากไป
ถ้าอยากไปก็คือให้แมวเห็นเด้อ
ครับ
สามตัวตรงให้เพิ่นแด่
สามตัวตรงนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินก็เห็น 35 คือน้องแมวเด้ค่ะท่านผู้ชม
35 จ้ะ
เห็นหม่องใดก็ 35 ก็มีหลายจุดอยู่ คือว่าจะเอาเป็นหม่องแหละ หม่องแก้ม นิ้วโป้งจังซี้นะ ก็เห็นชัดอยู่น้องแมว เป็นเลข 3
หม่องนี้ก็เห็นเลข 5
แม่น แม่น อัน
เห็นบ่จ้ะ
แม่น อันนี้เห็น อันนี้เห็นชัดแต่แรกเลย อันนี้น่ะ
53
หม่องนิ้วมืออันนี้นะคะ
ก็จักสิเอาหยังใส่เนาะ เอาปู่นี่แหล้วใส่ 7 ใส่เนาะ
ครับ
735
735 เนาะแมว
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ก็เห็นแต่ 35
แต่ว่าก็ให้เสี่ยงอันฮานอยไว้พร้อมติ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดเบิ่งในคลิปนี้มื้อใดให้เสี่ยงไว้มื้อนั้นนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ
สรุปว่า 735
เห็นบ่จ้ะ นะครับ ตัวนี้ชัดเลยจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ
ครับ
ชัด
แม่ เลขนกฮ้องบอกเป็น 79 นะครับเนาะ
จ้ะ 97 97
53 ชัดบ่
97 นะครับเนาะ
ชัด มันชัดแต่แรกว่าหั่น
อันนี้เลข 7 ชัดบ่
แล้วชัดปานหยัง
จ้ะ เนี่ย คือเลข 7 เราก็ขีดครึ่งบ่
เลข 7 ชัดชัด จ้ะ เลข 7 ชัดนะคะ
ต้องมองไกลๆ ลงไปเห็น
อันเนี่ย อย่าคือ 53 หรือ 51 ก็เป็นไปได้เด้แม่
แม่นจ้ะ 53 หรือ
บ่รู้ว่า 51 53 หรือ 51 นะคะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่าเลข 5 นี่ชัดมากค่ะ
จ้ะ อยู่นี่ก็ชัดจ้ะ เลข 5 เลข 3 ก็ชัด
โทษเด้อแม่เด้อ อันนี้ชัดอีหลีค่ะ นี่นะท่านผู้ชม
จ้ะ
เนี่ย
35 53 ก็คือกลับไปกลับมา
อยากให้เพิ่นได้อีกหลาย
ครับ
บ่ได้ซื้อเจ้าของ
คุณแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามานะคะ ก็ให้พิจารณาซอยกัน ที่แน่ๆ แอดเห็น 537 ชัดมากนะคะ
537 นะครับเนาะ สรุปเอาตัวนี้เนาะครับเนาะ 537